สร้างสรรค์ทุกความอร่อยด้วยทีพอต ขนมปังนุ่มๆ สอดไส้ครีมตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สด รสชาติหวานละมุน ขายดิบขายดีเพราะกินง่าย ยิ่งได้เสิร์ฟคู่กับเครื่องดื่มร้อนหรือเย็นก็อร่อยลงตัว เอาเป็นว่าใครอยากได้สูตรไปทำขาย วันนี้เรามีเคล็ดลับในการทำให้ขนมปังนุ่มฟู ไส้ครีมหวานหอมละมุนและต้นทุนไม่สูงด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีทำไส้ครีมใส่ไข่ไก่ลงในภาชนะตุ๋น ตามด้วยนมข้นจืดทีพอตแถบชมพู ที่จะทำให้ไส้ครีมของเรามีความนุ่ม เนียน และเกลือป่นเสริมไอโอดีน คนให้เข้ากัน จากนั้นเพิ่มความหอมมันทำให้ไส้ครีมมีรสชาติกลมกล่อม ด้วยทีพอตข้นหวาน วานิลาชนิดผง และแป้งข้าวโพด คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟ ตุ๋นจนกระทั่งส่วนผสมสุกข้น เติมเนยสดชนิดเค็ม คนจนเป็นเนื้อเดียวกัน ปิดไฟ พักไว้จนกระทั่งส่วนผสมเย็นสนิท เตรียมไว้ มาทำบัตเตอร์ครีมกันต่อ ใส่เนยขาวลงในภาชนะ ตามด้วยเนยสด ตีให้เข้ากัน เติมทีพอตข้นหวานลงไป ทำให้บัตเตอร์ครีมหอมมันยิ่งขึ้น ตามด้วยวานิลาชนิดผง ตีให้ขึ้นฟู เตรียมไว้ ต่อไปมาทำขนมปังกันต่อค่ะ ใส่แป้งขนมปังลงในอ่างผสม ตามด้วยยีสต์แห้งสำเร็จรูป เกลือป่นเสริมไอโอดีนและทีพอตข้นหวาน ช่วยทำให้ขนมปังมีความนุ่ม หอม จากนั้นใช้หัวตีรูปตะขอ ตีจนส่วนผสมเข้ากัน เติมไข่ไก่ น้ำเย็น นมข้นจืดทีพอตแถบชมพู ที่จะช่วยให้ขนมปังมีความนุ่มเนียนมากขึ้น ตามด้วยเนยสดชนิดเค็ม นวดต่อจนก้อนโดเนียน ปิดเครื่อง แบ่งตัดก้อนโดออกเป็นก้อนละ สี่สิบ กรัม คลึงเป็นก้อนกลม วางลงในพิมพ์ พักจนขึ้นเป็นสองเท่า นำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาที หรือจนกระทั่งขนมปังสุก นำออกจากเตา พักให้เย็นสนิท นำมาเจาะรูตรงกลาง บีบไส้ครีมลงในขนมปัง แต่งด้วยบัตเตอร์ครีม โรยน้ำตาลไอซิ่ง วางแต่งด้วยสตรอเบอรี่สด ขนมปังไส้ครีมสตรอเบอรี่ อร่อยนุ่ม รสชาติเข้มข้น กลมกล่อมลงตัว ทำได้ง่ายๆ เก็บได้นาน สูตรนี้ทำได้ สิบแปด ชิ้น ลองนำสูตรไปทำขาย รับรองได้กำไรงามแน่นอนค่ะ ต้นทุนทั้งหมดในการทำขนมปังไส้ครีมสตรอเบอรี่ อยู่ที่ สิบ บาท เจ็ด สตางค์ต่อชิ้นสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสูตรขนมอร่อยๆ สามารถเข้าไปติดตามได้ช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ